เขาบอกว่ามะพร้าวอ่อนสามารถกินดิบๆทั้งเปลือกได้
เดี๋ยวถ้าแดกไม่ได้นะกูจะกระแทกกระแทก
กูไม่กินได้ไหม
พ่อเอาตูดรับมีดนะ เดี๋ยวให้พ่อเอาตูดรับมีด เอ้า พ่อรับ
ทั้งลูก
คือคนมันไม่เคยมีอะไรกินอ่ะมันก็อร่อยไปแบบ
มันเป็นเล่น
แดกได้ยังไงวะ
อะไรอ่ะ นี่ไหน เขาทำอะไรกันอ่ะ
มะพร้าวอ่อน
เฮ้ยมันกินได้ไงวะ
เฮ้ย
บ้านะใครเขากินเปลือกมะพร้าวกัน
อะไรอ่ะ
คนบ้าเลยกินลูกมะพร้าวอ่อน
เขาเป็นกระแสอยู่ใน TikTok อ่ะเขาบอกว่ามันกรอบแล้วก็อร่อย
มันกรอบ
หวานมัน
แต่มันต้องเป็นมะพร้าวเวียดนามไม่ใช่เหรอวะเนี่ย
ไม่รู้
คนเวียดนามเขากินนะหรือว่ามัน acting ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูกินมะพร้าวไทยก่อนแล้วเดี๋ยวกูจะบินไปที่เวียดนามไปลองกินให้ดูอีกที
มึงดูรู้เรื่องได้ไงกูดูไม่รู้เรื่อง
ไอ้ห่าเอ้ย
ดูมาแล้วดูมาแล้ว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel นะคะในเมื่อกระแสนะคะมาในโลก TikTok เนี่ยเราต้องทำตามเราต้องลอง
จะไม่ทำได้อย่างไร
ดูซิว่าเขาหลอกเราหรือเปล่า
ถูกแต่เขาก็หลอกเราหลายรอบแล้วนะแต่อย่างน้อย FC เราก็ไม่โดนหลอกไงเราโดนหลอกแทนไง
อันนี้นะคะบอกเลยขึ้นคลิปมา
Chấm muối ớt ăn còn ngon hơn là ăn không nữa mọi người ơi. Đây nè.
แบบนี้เลยมะพร้าวอ่อนเวียดนามเขาดังมากฮิตมากเขาบอกว่ามะพร้าวอ่อนสามารถกินดิบๆทั้งเปลือกได้
มันไม่มีพิษเหมือนชุนชมใช่ไหม
อะไรที่สามารถกินผลได้สามารถกินดอกและใบได้
อ่ะเงินกู้ไงเฮีย
คิดได้ยังไงวะไอ้หัวเนี่ย
ทั้งดอกทั้งผลไปทำน้ำจิ้มพริกเกลือรอแล้วเดี๋ยวเรารอลิงกลับมาปีนต้นมะพร้าวดีกว่า
แน่ใจนะว่าเป็นมะพร้าวอ่อน
มั่นใจเลยว่ามันต้องเป็นมะพร้าวแต่ไม่รู้ว่าจะเฟื่อนหรือเปล่า
เราเห็นในคลิปแล้วว่ามันเป็นทลายเลย
หามับเลย
ใช่มันเป็นทลายแล้วกะลา
แบ่งเสี้ยวมาเลย
กะลามันยังไม่เป็นชั้นเนื้อเลยพี่มันเป็นมะพร้าวอ่อนเลย
มะพร้าวหรืออินทผลัม
เหมือนกระดูกอ่อน
มะพร้าวพี่หนูเป็นลูกชาวสวนหนูรู้ว่ามันคือมะพร้าวแต่เราสงสัยแค่ว่าแล้วมันต่างจากมะพร้าวไทยไหมแต่หลายๆคนในประเทศไทยอ่ะเอามะพร้าวอ่อนของไทยมากินเขาก็บอกไม่ได้มันฝาดมันเฟื่อนแต่เราไม่เชื่อหรอกคนเวียดนามเขา acting หรือเปล่าจริงๆแล้วมันฝาดมันเฟื่อนแล้วเขาทำหน้าตาว่ามันกรอบอร่อยหวานมันหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้เลย
เขาเอาน้ำจิ้มพริกกับเกลือมาจิ้มด้วย
อ้าวโถพริกกับเกลือของไทย
ทำไมเขาจิ้มเหมือนกินของเปรี้ยวเลยวะ
ไปทำน้ำจิ้มรอก่อนรอคนมาสอยมะพร้าวอ่อนให้เราได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้ดู
ใช่
ไปทำพริกกับเกลือกัน
ตัวเขาสงสัยอะเกิดมาเขาเพิ่งเคยเห็นต้นถั่วฝักยาว
ไหน
เนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
Coconut, I am the coconut, I'm a coconut.
อังหลับแรกใส่หลายแซบหลายพอแล้วเดี๋ยวผมร่วง
แม่พริกเกลือใส่ชูรสด้วยเหรอ
เอ้าใส่ดิพริกเกลือลาวไง
เกลือใส่เบเยอะตัว
เห็นแล้วแซบแล้วอ่ะนี่
น้ำตาลนี่ก็พอไหม หมดเลย พอ
Red sugar
แล้วก็พริกป่น
แต่ถ้าเป็นคนอีสานจริงๆแล้วชูรสถุงเดียวเขาก็อยู่ได้ไม่ใช่ชูรสรสดีถุงเดียวอย่างพี่สำราญอ่ะรสดีถุงเดียวแม่งเดินดูดทั้งวัน
นี่โอเคคูเลคูเลคูเล
เขาชอบนะพริกเกลือลาว
อันนี้ก็คือ พริกเกลือที่ขายกัน
อ่ะแค่นี้พอ อันนี้มันจะออกหวานๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นพริกเกลือไทยอ่ะ
นี่แหละจริงๆคือพริกเกลือลาวเขาเรียกพริกลาวอ่ะ
ถ้าเราไม่ใส่น้ำตาลเลย
เหรอ
มันจะเค็มมันจะใส่เกลือ
ชูรส
ชูรส
พริก
เกลือ
สามอย่าง
เกลือชูรสพริกแค่นั้นน้ำตาลใส่นิดเดียวสัดส่วนที่น้อยมาก
ของเราจะเป็นกลมกล่อม
พริกเกลือไทย
อร่อยนี่แหละไปหามะพร้าวกันดีกว่า ไป
Coconut, I am the coconut hen. I'm a coconut.
เดี๋ยวพี่โบนะคะจะพาไปดูต้นมะพร้าวนะคะ ที่บ้านของพี่ยิ้มเนี่ยมีอยู่2ต้นนี่เลย นี่ไง เราได้มะพร้าวแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเอาเป็นมะพร้าวอ่อนนะทุกคนในคลิปเนี่ยมันจะเป็นมะพร้าวเวียดนาม แต่ว่าพี่โบพยายามหาแล้ว หามะพร้าวเวียดนามไม่ได้จริงๆ
เนี่ยเหรอ
นี่แหละ
ไม่น่าแดกได้เลย
ได้นู่นน่ะเอาเล็กๆเลย
จริงเหรออ๋อบนนู่นเหรอ
ข้างบนเลยสีเขียวสีเขียว
มะพร้าวมึงโดนเจาะเน่าเลยเนี่ย
ใช่แต่อะไรรู้ป่ะ ตัวเลือกไม่เป็นหรอกต้องให้พ่อเป็นคนเลือกเพราะพ่อเขารู้ว่าอันไหนที่มันยังไม่สร้างเนื้อ
ใช่
เพราะเราจะกินตรงกะลามันเลยนะ
ต้นนั้นไม่มีเหรอ
ไหนเออว่ะ
เดินขึ้นชั้น2ไปได้เลย
ไปดูดิ
ไปดูกันไป
เออว่ะมีอีกต้นนึงว่า
มีทั้ง3ต้นบ้านเราอ่ะ
มีลูกเดียวมันแก่แล้วต้นนี้นะคะ ทุกคนไม่มีลูก
อ๋อไม่มีเลย
อีกต้นหนึ่งอ่ะตัวยอดมันงอไปแล้วมันเป็นไร
ยอดงอเหรอก็คือน่าจะใกล้สีมองเต้ง
แต่ที่เขาเดินดูแล้วอ่ะต้นนี้แหละที่เราจะกินมันเนี่ยต้นนี้แหละ
ขึ้นได้ไหม ได้เดี๋ยวขึ้นได้ไหม
เมื่อกี้เขาเอาหยิบมีดมาพี่น้องหยิบมีดตรงโต๊ะหินอ่อนอาจารย์หนูหยิบมาแล้ว ตัวไม่รอพ่อเลยใช่ไหมตัวจะตัด
รอดิรอหลังกูเสียขนาดนี้ถ้ากูตกมาอัมพาตแน่เลยพ่อเลือกได้
พ่อเลือกเป็นว่าอันไหนมันอ่อน
หรือว่าพ่ออาจจะไม่ขึ้นด้วยซ้ำพ่ออาจจะกระตุกกระตุกแถวนี้เดี๋ยวรอปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วกัน
อยากได้เป็นพวง
อ๋อจะเอาเป็นทลายเลยเหรอ
ใช่มันต้องเป็นทลายมันเป็นกระแสในเวียดนามใช่ป่ะแล้วก็เจ๊ตอกแตกอะ เจ๊ตอกแตกกินแซ่บอะเขาเอาไปทำยำทำส้มตำเนื้อมะพร้าวแล้วนะ ใช่
ไม่ใช่เนื้อมะพร้าวเปลือกมะพร้าว
เปลือกมะพร้าวอ่ะ
ไอ้หนูใจเย็นไอ้หนูวันหลังจะไม่ขายแล้วนะถ้าปีนบ่อยอย่างเงี้ยลูก
แม่ปีนได้
โอ้โหอย่าเลยลูกตัวมึงใหญ่ลูก
เดี๋ยวรอพ่อก่อน
มึงจะตกมาเจ็บนะลูกนะรอคุณพ่อครับไป พ่อถึงแล้วหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยพ่อหยุดเลย เลิกได้แล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวหก ไป
เฮ้ยมันปีกอ่ะ
แม่มันเละไอ้สัตว์
หนูว่าทำไมหมาชอบ
โรยหน่อยโรยหน่อยโรยหน่อย
พ่ออร่อยนะเนี่ย
ยังหมาแดกแล้ว
นี่ครับโฉมหน้าครับไอ้ขี้ขโมยข้าวหมาครับนี่
เลิกได้แล้วตอนนี้เขาเลิกกินไก่กันแล้วเขาไปกินมะพร้าวอ่อนกันแล้วรู้ไหมเนี่ยยกน้ำสดแม่งเลย
น้ำไม่เอา
แล้วมึงทำไมไม่เก็บนั่นเกณฑ์
ยุ่ยมากอ่ะ
จะพูดยังไงกับมึง
เชี่ยแม่งเลยมันมีข้าวมันหน่อยนะแม่งอร่อยมากเลยเนี่ย
เลือกหน่อยก็ดีนะจ๊ะอย่าไปกินสุ่มสี่สุ่มห้า
แดกแม่เข้าไปจริงๆอ่ะ
เฮ้ยอร่อยนะเนี่ย ว่า
จะอร่อยสู้มะพร้าวอ่อนได้เปล่า
พ่อวางก่อนไป
ตอนนี้ไวรัลกำลังมาพ่อ
ไวรัล
แล้ว
ตอนนี้เริ่มระบาดที่ประเทศเวียดนามตอนนี้ลามเข้ามาที่ประเทศไทยแล้ว
ไม่แดกมึงแล้วมะพร้าวอ่อนอ่ะ
เขากินทั้งเปลือกทั้งลูก
เอาของกูมาก่อน
พ่อปีนขึ้นมาเก็บให้หน่อยแล้วเดี๋ยวมาปอกกินกัน
เพราะว่ามันเลือกไม่ได้พ่อมีพ่อคนเดียวที่เชี่ยวชาญเรื่องมะพร้าว
ถูกต้องเอาไก่กูมาก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวเละ
อย่าหวงไม่กินหมดหรอกเอาเนื้อแบบไก่อะพ่อแบบไก่เมื่อกี้ เอาเนื้อแบบไก่เมื่อกี้เลยนะ ไว้ตกใจมือเพื่อนโธ่พ่อเริ่มหมดเลยพ่อฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไอ้ลูกเฮีย ล่อพ่อเขาแล้ว
วันวันมึงอยู่ห่างกูมั่งได้ไหม อยู่ห่างกูมั่งก็ได้
นี่ไง จิวเวลรี่จิวเวลรี่ไปอินเดียมาดิเป็นไงเป็นไงแพรวพราวแพรวพราว
จิกเกอร์ท่า
พ่อรู้เปล่าว่าตอนนี้กระแสคือดังมาก ช่องทุกช่องเลยที่เป็น influ ต่างๆเนี่ยเขาต้องทำคลิปนี้เลยพ่อเพราะว่าเวียดนามเนี่ยเขากินมะพร้าวอ่อนกินทั้งกะลาพ่อต้องเลือกลูกที่มันยังไม่มีเนื้อมันกินกะลาเข้าไปเลย
ใช่แม่งกินทั้งกะลาตอนเนี้ยพ่อคิดดูความอดอยากของคนบนโลกนี้ดูดิ
แล้วเราต้องการกินแบบนั้นเลยพ่อ
เรากินทั้งกะลา
ถูกพ่อต้องหาลูกที่แบบ
อ่อนที่สุด
ถูก
มันอ่อนมากๆอ่ะ
มีพ่อคนเดียวที่ขึ้นบันไดเฮียนี่
ปอกเปลือกแข็งแล้วก็แทะเลย
ถูกไม่ต้องปอกเปลือก
กินทั้งเปลือก
เป็นมะม่วงเลย
ฝานเป็นมะม่วงเลย
มาเป็นชิ้นกินทั้งเปลือกมาลองดูกัน
เอาเลยเหรอพ่อพ่อเลือกได้เลยเหรอ
เลือกได้เลย
มึงจริงแล้วมึงจะแดกคำเตียมึงอะ
เอ้ยพ่อเราต้องเวียดนามไงเอาทั้งเอามีดไหม
ให้พ่อเลือกเลยพ่อเราจะเลือกถูก
พ่อระวังเข้าตานะ
เอาที่มันกินกะลาได้อะพ่อ
นั่นไงพ่อได้แล้ว เอามีดไหมพ่อเอากรรไกรไหม
พ่อแต่ว่าหนูจะเอาเป็นทลายนะ
ยกทลายได้ไหม
เอาเป็นเนี่ยตัวมีดไปให้พ่อดิ
ยกทลายได้ไหม
มันไม่มีหรอกอย่าแดกทั้งทลาย แดกลูกเดียวก็ไม่หมดแล้วแดกทั้งทลาย
โอ้ยทลายบนหัวพ่อนั่นน่ะได้ไหมพ่อ
มันกินไม่ได้มันมีเท่านั้นแหละ
มันกินได้พ่อเขากินกัน
เดี๋ยวถ้าแดกไม่ได้นะกูจะกระแทกกระแทก
พ่อเอาตูดรับมีดนะเดี๋ยวให้พ่อเอาตูดรับมีดเอ้า พ่อรับ เป็นไง เป็นไง เป็นไงเอาตรงไหนตรงไหน
พ่อกำลังจะเอา มะพร้าวอ่อนให้เราแล้วนะคะ
สัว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  พ่อระวังนะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้พ่อด้วยค่ะเร็ว
โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้โหโอ้โห
ตัวคิดว่าจะกินได้ไหม
ลูกนะกะลาไม่แข็ง
โอ้โหนี่ไงมดขึ้นด้วยเป็นไงนี่นะ นี่ที่ขึ้นนี่ไม่ใช่อะไรนะขึ้นมันไก่
Coconut, I am the coconut hen. I'm a coconut.
ยังไงนะพ่อ
เนี่ยไอมะพร้าวอ่อนนะกินกันทั้งเปลือกกับแบบหมากอ่ะ
กินทั้งกะลานะ
ใช่หวานดิ
แต่เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะพ่อเขาบอกว่าคนที่ลองกินเนี่ยเขาบอกมันต้องเป็นมะพร้าวเวียดนามด้วยนะ
ไม่จำเป็นนะมะพร้าวไทยก็อร่อย
เขาบอกว่ามันฝาด
มันก็หวานนิดหน่อยมันไม่เหมือนแก่ๆอ่อนนะเองไม่เคยกินอ่อนเองลองดูเลยนะนั่นน่ะปอกแล้วเคี้ยวดูดิถ้าไม่เอาเปลือกนอกอ่ะมันก็จะฝาดน้อย
เจอพ่อเป็นไงเจอพ่อกู เวียดนาม you know my father แดกตั้งแต่เกิดวันนี้มาลองกินมะพร้าวอ่อนตามสูตรเวียดนามกันเลยดีกว่า
อะไรกูแดกมาตั้งแต่เกิดแล้วเนี่ยมะพร้าวอ่อนๆอย่างเงี้ย
จริงปะเนี่ย พ่อแสดงว่าเวียดนามมันมาดูพ่อดิ
ไม่ใช่หรอกมันตอนนั้นพ่อไม่รู้แต่มันความอดอยากเนี่ยแท้กินได้เลย
เอาสิเอา
เวียดนามเขาผ่าครึ่งแล้วเขาแท้นะพ่อ
ไม่ต้องนี่
เด็กๆเวียดนามเด็กๆดูพ่อกูนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ใช่แอปเปิ้ล
ก็ลองเลยอร่อย
เฮ้ยจริงเหรอ
ยัง
ลองหัวนะจะกวาดหน่อยจะอร่อย
พ่อกินทั้งลูก
คือคนมันไม่เคยมีอะไรกินอ่ะมันก็อร่อยไปแบบ
มันเป็นเล่น
แดกได้ยังไงวะ
กินได้
กินได้เหรอ
มันจะอร่อยกว่าหมาก หมากมันกินไม่ได้ไอ้นี่มันจะแบบนิดหน่อย
กินอย่างนี้เลยกินอย่างนี้เลยอย่างนี้นะพ่อนะ
อืม
Very good
มันกินไม่ได้
ไม่ได้ต่างเหี้ยอะไรเลย
จริงไม่ได้อันนี้ขอลองมั้งดิอยากรู้จัง นี่คือลูกมะพร้าวนะอ่อนจัดๆเลยไม่รู้ข้างในเป็นไง
หวานเจี๊ยบ
กินเสร็จมะพร้าว
แตก
ระวังฟันนะ
กูไม่กินได้ไหม
หลุดดูแล้ว
น่าจะหลุด
เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรกินมันก็โอเคอยู่นะ มันเหมือนอะไรที่มันเฟื่อนๆอ่ะ
มันก็อร่อยไปแบบ
คิดดูดิคนหิวอ่ะคนไม่มีอะไรกินอ่ะ
เอ็งอย่าไปเปรียบเทียบ
ยังอุตส่าห์กระเสือกกระสนปีนขึ้นต้นมะพร้าวไปเด็ดมาอีก
ถ้าเปรียบเทียบนะระหว่างฝรั่งกับฝรั่งขี้นก
อันนั้นฝาดกว่านะ
ฝรั่งขี้นกฝาด
อันนั้นฝาดฝาอันนั้นฝาดติดลิ้นเลย
แต่ก็ต้องกินเพราะว่าไม่มีอะไรจะกิน
เอางี้เดี๋ยวไปผ่าตามสไตล์เวียดนามแล้วมาลองกินอีกทีหนึ่ง
โอเค
ไปครับ วันนี้จะมากินมะพร้าวอ่อนตามสไตล์เวียดนาม
เวียดนามกูแดกมาตั้งแต่เกิด
จริงปะเนี่ยพ่อเคยกินก่อนเวียดนามมึงจะเกิดอีกไปดูกัน
โอ้น้ำไหล หูน้ำมะพร้าวพุ่งเลย
นะ แต่จริงๆอ่อนกว่านี้มันจะไม่มีข้างในจะอ่อน
เขาให้กินทั้งกะลาใช่ไหมใช่ไหม
แบบนี้เลยจิ้ม
ชอบแบบหมาก
จิ้มแล้วกินเลย
เดี๋ยวขอชิ้นได้ไหม
ตั้งแต่เด็กเหมือนกันเนี่ย
จริงเหรอแม่ชิปหายแล้วเวียดนามมึงไปอยู่ไหนมาพ่อกับแม่กูกินตั้งแต่เกิดแล้วเขากินกันอย่างนี้เลยถูกปะ
จิ้มเลยถ้าคนไม่เคยจนนะไม่เคยกินหรอก
ใช่ นี่เป็นไง
นี่เดี๋ยวแม่กินให้ดูดิ
ให้แม่ชิมให้ดูเลย
เอากะลามัน
แม่ไม่กินกะลามันก็ไม่มันไม่มีอะไรแล้วนะคือแม่กินตรงกะลาเหรอ
ก็กินนี่
อ๋อ
กินตรงกะลามันก่อน
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
กินได้หมดเลย
อ๋อนี่เป็นไงนี่เป็นไงการกินเป็นไง
ถ้าอ่อนมันไม่ค่อยเป็นซังนะ
กินแบบแม่ปลอดภัยกว่า
ขอมั่งขอมั่ง
นี่
พี่ยิ้มขอมั่งพี่ยิ้มขอมั่ง
เขาจิ้มแบบนี้เลยมันก็เลย
เขาไม่เอาเปลือกนอกออกเหรอ
แต่เขาไม่ได้
กินอย่างนี้เลยเว้ยแล้วมันก็งัดเอาฟันงัดออกกันเหมือนมะม่วงอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละเฮ้ยไหนใครบอกว่าฝาดมันก็ฝาดแต่มันกินได้อ่ะ
เขากินแบบผู้ดี
กินแบบผู้ดี
ฟันดี
โอ้โหเฮ้ย
ฟันดีกินได้
เนี่ยฝาดไหม
แล้วกูจะกินเพื่ออะไรอ่ะ
อยากกินฝาด
นี่เคยกินหมากกันไหมอ่ะ
ฝาด
เหมือนกินหมากนั่นแหละแต่ว่าเคี้ยวไปยิ่งเคี้ยวยิ่งมัน
เหมือน ยิ่งเคี้ยวยิ่งมัน
ยิ่งเคี้ยวยิ่งมันอร่อย
ยิ่งกลืนก็ยิ่งหวานนะ
สมัยก่อนนะพ่อก็ว่ามันอร่อย
เหรอ
เดี๋ยวนี้นะกูว่ายังไงมันก็ไม่อร่อย
เคี้ยวนานลูกเคี้ยวนาน
เคี้ยวนานเหรออ่ะพี่น้องลอง
เคี้ยวนานอร่อยหมดแล้วเรียบร้อยแล้วในปาก
ไม่ฝาดแล้วมันก็หวานนะ
ฝาดไหมถ้าพี่กินถึงเนื้อเริ่มที่เริ่มแก่
เปล่ากินกะลาเดียว
อ๋อนี่กะลาเดียวเดี๋ยวขอลองกะลา
เดียวไม่ฝาด
กะลามันไม่ฝาดเลย
มันก็เหมือน
กะลาเดียวอร่อยพ่อ
แล้วถามมาสองจานถ้าเกิดแอปเปิ้ลชมพู่แล้วก็มีมะพร้าวอีกจานมึงจะกินอะไร
เอามะพร้าวให้พ่อดิ
ลูกเหี้ย
กะลาเหมือนนี่เลย
ถ้ากินเนื้อมันเป็นไง
หนักฝาดไม่ฝาดแต่ว่า
เขาบอกว่าเขาเคลมมาบอกว่าพ่อถ้าเป็นมะพร้าวเวียดนามไม่ฝาดเลยหวาน
ไม่เชื่อหรอก
มะพร้าวมันก็ต้องเหมือนกันหมด
กินกะลาเหมือนนี่เลยเหมือนเนื้อ
มันจะเป็นไปได้ยังไงมะพร้าวมันมีแต่มะพร้าวน้ำหอมกับไม่หอมแต่ถ้าบอกว่ามะพร้าวกินทั้งลูกอย่างนี้จะมาหวานเพราะว่าเสียงตายไม่หวานลองลูกใหญ่
พ่อลองหน่อย
มะพร้าวอ่อนแบบสไตล์เวียดนาม
อุ้ยน้ำหวานไหมนะ
น้ำแตกแล้ว
น้ำกินไม่ได้แล้วน้ำดำน้ำเขียว
น้ำดำดี
ทำไมอ่ะ
น้ำดำดียาน้ำดำดำตาเสือดาว
ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว
โอ้ยเฮ้ยพ่อน้ำ
โอ้
พ่อกินน้ำดิพ่อเป็นไง
น้ำเปรี้ยว
มันยังไม่หวาน
ดูดไม่ใช่ตูดไก่ดูดเป็นตูดไก่เลย
มึงจะถามอีก
ยังจะกล้าถามอีก
เดี๋ยวดูฝั่งนี้โอ้ยกินได้เหรอ
เนี่ยโอ้เยี่ยมเลยว่ะโอ้อร่อย
เยี่ยมเลยพี่
เนี่ย
เฮ้ยอร่อยเฉย
แต่ถ้ากิน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวฟันหลุด
พี่หนูจะบอกอะไรให้
ไอ้เหี้ยไม่ออกจริง
เขากินตรงหัวเขาไม่กินตรงตูด
อ้าวเหรอ
ขาวไหมเนี่ย
มันฝาดๆแล้วมันก็จะมีรสชาติของพริกเกลือ
ลูกไซส์เนี้ยกะลากินได้กรอบ
อร่อยไหมล่ะกรอบไหมนิดหน่อย
โอ้ยอย่าไปยากเอากินมา
กะลาไซส์นี้กินได้กรอบ
นี่
อ่อนด้วย
ใช่
ดีใช่เหมือนกินกระดูกอ่อนน่ะ
เป็นไงล่ะสูตรพี่ลีดูบอกแล้วเยลีกินมาก่อน
ก็คือมะพร้าวอ่อนน่ะมันกะลาอร่อยแต่ถามว่ามันจะหวานเหมือนแบบเนื้อมันเป็นไปไม่ได้
นี่ไง
มันกรอบ
มันจิ้มไง
มันกรอบๆ
มันจิ้มยังไงมันก็ไม่อร่อยเหมือนเนื้อ
เหมือนกินไอ้เนี่ยพ่อยอดมะพร้าวอ่ะก็เหมือนกินยอดมะพร้าวอ่ะเนาะ
ไม่เหมือนยอดมะพร้าวยังไงก็หวาน
ใช่แต่ยอดมะพร้าวหวานแต่อร่อยอร่อยอร่อยใช่ได้
อร่อย
ก็แปลกไปอย่างนึงดี
ก็กินได้ผลก็คือกินได้
กินได้ครับ
กินได้
ถ้าพูดถึงว่าไม่ฝาดเราไม่เชื่อว่ะมันคงทนเอามากกว่าพ่อเชื่อไหมว่ามันต้องฝาด
แต่ถ้าคนชอบกินอะไรฝาดๆพี่ว่าแม่งอร่อยเลยเพราะมันไม่ได้ฝาดเมื่อไหร่กินได้นะ
นี่ ดูนี่นี่เห็นไหมเนี่ยอันนี้แก่นะอันนี้แก่
ถ้าถามผมว่ามันไม่ฝาดนะเพราะว่าฝาดของผมกินได้อะ
ใช่มันฝาดแบบกินได้อะ
น้ำจ้อมเลย
อร่อยอ่ะ
เวียดนามดูไว้นี่ของไทยว่าก็สรุปให้แล้วว่ากินได้รสดีพ่อกับแม่เคยกินมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ใช่ของแปลกใหม่อะไรในโลกนี้คนโบราณโบราณเขากินมานานแล้ว
แล้ว
เจ้ามะพร้าวของชอบจ้า
สรรพคุณเขาอะนะหมายความว่าคนขี้แบบประเภทแบบง่ายๆอะก็พูดท้องเสียเนี่ย
หาย
เลย
อ๋อมันเป็นใยมันกวาดเหมือนยาและนี่ก็คือความรู้เล็กๆน้อยๆจากคนโบราณครับเจอกันใหม่พีหน้า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะใครนำเข้ามะพร้าวเวียดนามมาก็ถ้ามีโอกาสได้ชิมได้แบบว่าดูข้อแตกต่างก็อยากจะลองชิมเพราะตอนนี้เรายังไม่เคยลองของเขาเราก็ไม่รู้ไงแต่นี่คือเราสันนิษฐานว่ามะพร้าวมันก็คือมะพร้าวหรือเปล่าไปค่ะสำหรับเรื่องมะพร้าวนะคะคุยกันอีกยาวเอาเป็นว่า EP นี้นะคะก็ถ้าใครยังไม่เคยลองใครมีต้นมะพร้าวก็ลองไปสอยดูแล้วกันแล้วลองมากินดูสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดี